This video was brought to you by Stormberg, A Better Route Planner, Mr. Green, Kempower and Marcus Bil. สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ion ติดดอนแล้วก็ข้างหลังนะเป็น Ioniq 5 โอ้จนสุดท้ายเราได้ยืมแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะเราจะเช็คดูว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหน อันนี้เป็น all wheel drive นะของ Ioniq 5 มันก็อาจจะใช้ไฟฟ้ามากกว่านิดหน่อย แล้วก็เราได้เตรียมทุกๆอย่างนะเพิ่งจะชาร์จถึง 100%แล้วก็ <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้เปิดรถนะ ที่สำคัญคือล้อหรือว่ายางเป็นอะไร Michelin Primacy 4 ข้างหน้าเป็น 235 55 19 นิ้ว ข้างหลังอันนี้เป็น Standard นะ ข้างหลังเป็น 235 55 19 เอ้ย 255 2เอ้ยมันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน <laughs> โอเคนี่เหมือนกัน โอเค แล้วก็รถก็ได้ชาร์จถึง 100%แล้ว โอเค แล้วก็ตอนนี้นะ เราต้องขับ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคนคงจะเห็น เออเนี่ยเนี่ยเห็นความเร็วไหน head up display อ่ะ93 มันก็จะเป็น 90 GPS นะ แล้วก็คันนี้นะ มันมี auto steer แล้วนะ แต่ว่า auto steer มันเป็นปุ่มนี้ เนี่ย เราเปิดปิด auto steer แล้วก็ปุ่มนี้เป็น cruise control เราสามารถที่จะใช้ auto steer ระหว่างไม่ใช้ cruise control ก็ได้นะ มันแปลกหน่อยนะ ทุกคันอื่นเลยนะ auto steer กับ cruise control มันจะต้องอยู่ด้วยกันใช้ด้วยกัน หรือว่าปิดด้วยกัน <laughs> แล้วก็เราก็มีจอใหญ่เลยข้างหน้าเนี่ยนะตอนนี้เราใช้ไฟฟ้า 173 วัตต์ต่อกิโลเมตรเฮ้ยทำไมอ๋อ มันเป็น 90เดี๋ยวต้องขึ้นไปหา 93 โอเค เห็นทุกอย่างเลย มีเปอร์เซ็นต์อะไรที่นี่ด้วย แล้วก็เนี่ยเราก็ใช้ car scan ได้นะ แล้วก็มันก็จะโชว์ข้อมูลทุกอย่าง ผมพอดีว่าผมไม่ได้เอาที่ติดกระจกข้างหน้าได้เขาเรียกอะไร phone holder ไม่ได้เอามาด้วยแต่เป็นไร มันไม่ได้สำคัญมากตอนนี้ที่จะเช็คทุกอย่างอันนี้แล้วก็มันมีฟีเจอร์หนึ่งนะ ที่มันเลิศนะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวทางซ้ายนะเนี่ยเอ้ยทางขวานะ มันจะโชว์ฝั่งนี้กล้องอันนี้ แล้วก็ทางซ้ายก็เป็นอย่างนี้ ฮะ เลิศแล้วนะเนี่ย <laughs> เลิศมากเลยกันเนี่ย Alright, my guess is 1,940 kilos. Let's see, front axle. What? One, huh? 1120. Okay. The whole car. Huh? 2,200 kilos. <laughs> What the heck? What the heck is this in <laughs> freaking steel in here?
ฮะวันนี้อ่ะรถเยอะมากเลยนะผมไม่รู้ว่าทำไมนะ <laughs> มันจะไปไหนกันอ่ะฮะจะไปแอลกัน รถเยอะ ปกติมันจะเงียบเลยนะ มันคงจะเป็นเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนอยู่อะเขากำลังปิดเทอมแล้วก็holiday แต่วันนี้ ก็ไม่ค่อยมีลมเยอะนะสบายๆหน่อย อุ่นด้วยข้างนอก แล้วก็ ตอนแรกผมจะลอง เดี๋ยวค่อยลองนะมันมีคันนี้นะมันมี auto lane change มันเปลี่ยนเลนได้อัตโนมัติเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวจะให้ดูแต่ว่าตอนนี้มันมีรถเยอะไปหน่อย โอเคเราได้ขับไปสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็เนี่ย เราขับไปได้42กิโลเมตรแล้วก็ดูสิ149 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแล้วนะ <laughs> คันนี้ใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะ ฮะ <laughs> Ioniq go home หรือว่า แล้วก็ถนนที่นี่นะมันก็ ไม่ค่อยเก่านะเนี่ยแปลว่ามันไม่ได้เสียงดังมากถนนที่เนี่ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า รถคันนี้มันเก็บเสียงได้ดีนะ ถ้าเทียบกับคันอื่น ใช่เก็บเสียงได้ดีอาจจะไม่ได้ดีเท่ารถเยอรมันแต่ว่าก็ยังดีกว่า Ioniq เก่านะแล้วก็ผมสังเกตนะว่า กระจกนะ ข้างนั่นนะกระจกข้างมันเป็น2ชั้น เนี่ยที่นี่อ่ะ แต่ว่าข้างหลังก็เป็น2ชั้นเหมือนกันเลยอันนั้นดีมากเลยนะส่วนใหญ่นะ บางคันอ่ะโอเคถ้าเป็น Audi e-tron อันนั้นนี่ทั้งข้างหน้าข้างหลังเป็น2ชั้นแต่ว่า I-Pace นะ กับEQC เป็น2ชั้นแต่ข้างหน้า Tesla ก็เหมือนกันแต่ข้างหน้า ก็ดีมากเลยนะ2ชั้น ตอนนี้เราได้กลับรถนะทางเหนือเราไปที่เหนือสุดแล้วก็กำลังขับไปทางใต้แล้วนะแล้วก็ผมก็เช็คดูนะว่าแบตเตอรี่เหลือ 80% แล้วก็เราขับไปได้ตั้ง105 106 กิโลเมตรเนี่ยแปลว่าเราน่าจะขับได้สัก525 กิโลเมตรนะแต่ว่าผมต้องเช็คดูว่า เปอร์เซ็นต์นี่เนี่ยมันจะเท่ากันไหมเพราะว่าที่ผ่านมานะกับรถเกาหลีคันอื่นนะเปอร์เซ็นต์มันจะ ตกช้าตอนแรกแล้วก็ตกเร็วขึ้นเร็วขึ้นตอนแบตเตอรี่ใกล้จะหมดเพราะฉะนั้นอ่ะเรายังไม่รู้แล้วว่ามันจะเป็น525 กิโลเมตรหรือว่าเท่าไหร่ก็ต้องดูก่อน โอเค ผมเพิ่งจะเจอฟีเจอร์ใหม่นะเนี่ย ส่วนใหญ่นะรถคันอื่นนะเราเปิดกล้องถอยหลังไม่ได้ระหว่างขับเร็วแต่ว่าคันนี้มันเปิดได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เราสามารถที่จะเปิด กล้อง360ด้วย <laughs> มันไม่มีความหมายแล้วหรอไม่มีประโยชน์แต่ว่ามันก็เลิศดีนะว่าเราเปิดได้อะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงดอนแล้วนะเพิ่งจะกลับรถ เราไปถึงทางใต้แล้วก็กลับไปทางเหนือ แล้วก็ผมเช็คนะว่าที่วงเวียนมันเป็น 181.5 โอเค ตอนนี้เราเป็น 185 เมื่อกี้มันบอกว่า 181.5 แปลว่าคันนี้มันจะ under report ต่ำไปนิดหน่อย 0.3%มันน้อยมากจนเราไม่นับเลยนะ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ผมก็เช็คดูนะว่าเปอร์เซ็นต์นี่เนี่ยมันจะไม่เป๊ะนะ หรือว่ามันจะไม่เท่ากันตลอด ตอนแบตเตอรี่ต่ำมันจะตกเร็วขึ้น <laughs> ก็แปลว่าเราคงจะขับได้ประมาณ 450 กิโลเมตร ไม่ใช่ 525 กิโลเมตรหรอก แล้วก็คันนี้นะ มันเปลี่ยนเลนได้แล้วนะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะ มันก็จะ เนี่ย เราไม่ต้องจับพวงมาลัยนะ มันจะเปลี่ยนเลนเองเลย เนี่ย แล้วก็จบ แล้วก็ถ้าจะกลับไปก็เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็ต้องถือพวงมาลัยนิดหน่อย แล้วมันก็จะเริ่มเลี้ยว แล้วตอนมันเลี้ยวเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะ มันก็จะ แต่ว่ามันจะบ่นมันจะเตือน มันจะบอก มันจะเตือนว่าเราต้องถือพวงมาลัย <laughs> เนี่ย เปลี่ยนเลนได้เองเลย ตอนนี้เราใกล้จะจบแล้วนะ แล้วก็เราเหลือ 4 กิโลเมตรนะ 1%แต่ว่าผมเห็นในจอใน BMS ว่ามันเป็น 1.5%หรือว่าที่จริงมันเป็น 6%ของ BMS นะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าถึงเวลา หยุดแล้วนะ <laughs> พอแล้วพอแล้ว โอเค โอเค 1%อ่ะ ไปชาร์จ เรามาถึง Ionity นะ แล้วก็จะเช็คดู เราเพิ่งจะเริ่มชาร์จเนี่ย แล้วก็ เรารับ207 กิโลวัตต์ แต่ว่าแบตเตอรี่มันอาจจะเย็นนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันน่าจะชาร์จเร็วกว่านี้ไหมอ่ะ โอเค แต่ว่า plan ตอนนี้นะ เราจะชาร์จถึง 35%แล้วก็ เราก็จะหยุดชาร์จ แล้วก็ ปล่อยให้รถมันจอดทิ้งไว้นิดหน่อย สัก 5 นาทีเราจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็รอให้แบตเตอรี่มันเย็นนิดหน่อย แล้วเราก็จะเริ่มขับ นั่นนะประมาณนั้นนะ ตอนนี้เราขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็ มันมีฝนนิดหน่อยนะ ใช่ผมก็ได้เช็คพยากรณ์อากาศแล้วมันบอกว่ามันจะมีฝนนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะนะ ก็แปลว่าอันนี้มันทำให้มันใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นนิดหน่อย ก็แต่ว่าเราเลือกไม่ได้เพราะว่า <laughs> เราต้องเอารถไปคืนพรุ่งนี้แล้ว ถ้าเรามีเวลา นานกว่านี้เราก็จะเลือกวันที่มันไม่มีฝนแล้วนะ แต่ว่าอย่างน้อยนะผมรู้สึกว่า ตอนเราขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถมันเงียบดีนะ เก็บเสียงได้ดีมากเลย แล้วก็เนี่ยผมจะให้ดูนะว่าที่นี่นะมันแห้งส่วนใหญ่นะประมาณ 95% นะที่เรา test ตอนนี้ ถนนแห้งมันมี ส่วนนิดหน่อยที่มันเปียก ก็นะแล้วก็ตอนนี้รถมันใช้ไฟฟ้า 251 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็ลมไม่ค่อยมีนะลมมีนิดหน่อย เรากลับมาถึงIonity แล้วก็โอเค เราเช็คข้อมูลทุกอย่างนะ ตอนเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเราขับได้ 454 กิโลเมตรนะ แล้วก็แปลว่าเราขับได้6 460นะเราเหลือ 1.5%ใช่ ผมรู้เพราะว่าเราเช็คในแอปชื่อ CarScan มันโชว์เป๊ะเลยว่ามีเท่าไหร่นะ แล้วก็153 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรมันก็พอๆกับ ID4 หรือว่า Enyaq หรือว่า รถคันอื่นตอนนี้ <laughs> เรากำลังชาร์จเร็วนะมันก็ ต้อง cool แบตเตอรี่นะมีเสียงนิดหน่อย แล้วก็ แต่ว่า ตามสเปคนะมันจะต้องเป็นประมาณ6เอ้ยมันจะต้องเป็น 72.6 กิโลวัตต์ hour นะ แต่ว่าอันนั้นเป็น nominal capacity เราได้แค่ 70.6 กิโลวัตต์ hour ที่เหลือ ก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นความร้อนมั้งประมาณนั้นนะทุกครั้งตอนเรา test แบตเตอรี่อื่นมันก็เหมือนกันเราไม่ได้ตามสเปคหรอกเพราะว่า มันจะมี ความร้อนหายไปนิดหน่อย แล้วก็ตอนเราขับเร็วนะ 120 แล้วก็ มันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ244 มันไม่ได้มันเทียบกับโมเดล3ไม่ได้เพราะว่าโมเดล3เป็นเซดานอันนี้มันเป็น crossover ประมาณนั้นนะมันสูงกว่าต้องเทียบกับประมาณ ID4 หรือว่า Enyaq หรือว่า iX3 อะไรเงี้ยมันก็ไซส์พอๆกัน แล้วก็ถ้าเทียบกับ e-tron นี่นะ e-tron ตุยอันนั้นนี่มันต้องเป็นเกือบ 300 แล้วก็ถ้าเทียบกันอย่างนั้นนี่คันนี้มันก็ยังใช้ไฟฟ้าน้อยนะ แต่ว่าก็ขับได้ไม่ค่อยไกลมาก แต่ก็ มันก็โอเค ใช่ก็ประมาณนั้นมันโอเค แล้วถ้าผมต้องเลือกนะ ต้องเลือกระหว่าง ID4 Skoda Enyaq Audi Q4 หรือว่า Ioniq 5 นะ ผมจะเลือก Ioniq 5 <laughs> เพราะมันชาร์จเร็วกว่า แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยกันนิดหน่อย ประมาณนั้นนะหรือว่าใช้ไฟฟ้าพอกัน ใช่ แต่ว่าชาร์จเร็วกว่า โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็คอยปากกันไหมสวัสดีครับ